คดีรับของโจรเนี่ยเราจะต้องถามค้านหรือนำสืบยังไงให้ชนะคดี แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายผู้เสียหาย จะต้องนำสืบยังไงที่จะปิดข้อต่อสู้ของฝ่ายจำเลย วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกพร้อมกับยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ใช้ในการฟ้องและก็การต่อสู้คดีรับของโจรให้ฟังแบบครบถ้วนเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคดีความผิดที่มีการขึ้นสู่ศาลกันบ่อยมากก็คือความผิดฐานรับของโจรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าเจ็ดเพื่อนๆเวลาทำคดีประเภทนี้รู้ไหมครับว่าเราจะต้องตั้งประเด็นข้อต่อสู้ยังไงบ้างมีประเด็นอะไรที่เราจะต้องใช้นำสืบใช้ต่อสู้ใช้ถามค้านฟังคลิปนี้จนจบเพื่อนๆจะได้รับไอเดียถึงสิบเอ็ดข้อที่ใช้ในการนำสืบแล้วก็ต่อสู้คดีประเภทนี้ข้อแรกเลยนะครับต้องดูก่อนว่าไอ้ของที่เรารับมาเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆไหมหรือผู้เสียหายเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นจริงหรือเปล่าเป็นสิ่งของผิดกฎหมายเอาเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไหมมีหลักฐานมีอะไรมายืนยันหรือเปล่าเพราะหลายๆคดีที่ผมทำเนี่ยปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยไม่มีหลักฐานว่าตัวเองเป็นเจ้าของเมื่อไม่มีความเป็นเจ้าของก็ไม่ต้องไปดูประเด็นอื่นว่าสุจริตไม่สุจริตเป็นการกระทำความผิดแปดมูลฐานจริงไหมถ้าเกิดว่าไม่ใช่เจ้าของปุ๊บทุกอย่างจบไม่ใช่ผู้เสียหายก็ไม่มีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีเลยนะครับตัวอย่างในการถามค้านต่างๆหรือนำสืบต่างๆในประเด็นเรื่องความเป็นผู้เสียหายเนี่ยเช่นเฮ้ยคุณได้ทรัพย์สินมายังไงเนี่ยคุณซื้อมาจากที่ไหนมีหลักฐานการซื้อมีใบเสร็จรับเงินหรือเปล่ามีหลักฐานการโอนเงินไหมมีหลักฐานความเป็นเจ้าของมีหนังสือมีอะไรมายืนยันหรือเปล่าถ้าเป็นการนำเข้านำเข้ามายังไงเสียภาษีไหมมีขั้นตอนในการนำเข้ามีคนที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างมีการเก็บของไว้ยังไงมีรูปถ่ายคู่มั่งไหมแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพื่อพิสูจน์ความเป็นเจ้าของว่าเขาเป็นเจ้าของจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งมันก็มีความหลากหลายในการถามแล้วแต่รูปคดีอันนี้ผมให้เป็นไอเดียไว้ถ้าบอกว่าเขาเป็นเจ้าของแต่หลักฐานการซื้อก็ไม่มีหลักฐานความเป็นเจ้าของก็ไม่มีอันนี้อาจจะต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยนะครับโดยมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจฎีกาที่ สามสองศูนย์เก้าทับสองห้าสามแปด แล้วก็ฎีกาที่ สามศูนย์เก้าเจ็ดทับสองห้าสี่หนึ่ง ที่ผมเอาขึ้นให้ดูเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ความเป็นเจ้าของได้โดยเฉพาะฎีกาที่น่าสนใจอย่างฎีกาที่ สองเจ็ดสองเจ็ดทับสองห้าสามเจ็ด เนี่ยลักษณะคือตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สัมปทานในรังนกแต่คุณยังไม่ทันได้เข้าไปเก็บเข้าไปยึดถือรังนกเลยมีคนอื่นแอบมาเก็บไปแล้วมาขายเราเนี่ยกฎหมายบอกว่าคุณยังไม่ได้เข้าไปยึดถือรังนกตัวนั้นรังนกยังไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของคุณเพราะฉะนั้นถึงคุณถึงไม่ได้เป็นผู้เสียหายหรือฎีกา สามสองศูนย์เก้าทับสองห้าสามแปด เนี่ยคือมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าจะเป็นจำนวนเงินที่เรารับมาคือจำนวนเงินของคุณคุณก็เลยไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับต่อมานะครับคือการกระทำของคนที่เอาของมาขายให้กับเราเนี่ยมันเป็นการกระทำความผิดแปดมูลฐานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามห้าเจ็ดจริงหรือเปล่าหรือถ้าให้อธิบายสั้นๆก็คือไอ้คนที่มาขายเนี่ยเป็นโจรจริงไหมในความผิดฐานรับของโจรต้องมีโจรก่อนใช่ไหมที่เอาของมาขายให้กับเราแต่ถ้าเกิดคนที่เอาของมาขายให้กับเราเนี่ยเขาไม่ใช่โจรนะครับมันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งมันเป็นเรื่องหักกันทางธุรกิจมันเป็นเรื่องตกลงกันไม่ลงตัวแล้วมาทำว่าเป็นความผิดฐานอาญานะครับโดยเฉพาะกรณีที่ฝ่ายผู้เสียหายเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก่อนที่ไปดูประเด็นเรื่องซื้อสุจริตไม่สุจริตเนี่ยมาดูก่อนว่าไอ้การกระทำนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดฐานรับของโจรคือเป็นโจรจริงหรือเปล่าเราอาจจะตั้งข้อถามค้านหรือนำสืบไปว่าเอ๊ะคุณบอกคุณโดนลักมาเนี่ยเอ๊ะกระบวนการในการลักมันเป็นยังไงนะครับ หรือมันมีแค่ข้อพิพาททางแพ่งระหว่างคุณกับคนที่เอาของมาขายผมนะครับใส่ร้ายกันหรือเปล่าเป็นการเข้าใจผิดอะไรไม่ตรงกันหรือเปล่าให้เราถามค้านโดยละเอียดเหมือนเราถามค้านคดีลักทรัพย์คดีฉ้อโกงคดียักยอกคดีรีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เนี่ยเราถามให้ละเอียดเลยว่าเอ๊ะมันมาจากความผิดมูลฐานต่างๆเหล่านี้เลยหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกหลายประเด็นที่หลายๆคนอาจจะหลงลืมแล้วไม่ได้สู้กันนะครับคือไปสู้ในเรื่องของเจตนารับของโจรไม่รับของโจรอย่างเดียวเนี่ยแต่ยังไม่ทันได้มาสู้เลยว่าไอ้ของที่ขายเนี่ยมันเป็นของโจรจริงๆหรือเปล่าโดยมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่เอามาใช้เปรียบเทียบได้หลายคดีเลยนะครับเช่นฎีกาที่ ห้าเก้าสามทับสองห้าสี่เก้า เนี่ยนะครับเขาบอกเฮ้ยเนี่ยไอ้เรื่องการเอาทรัพย์สินมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโต้แย้งสิทธิทางแพ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดฐานยักยอกเมื่อไม่ใช่ความผิดฐานยักยอกของที่เอามาขายก็ไม่ใช่ของโจรก็ไม่มีความผิดฐานรับของโจรหรือฎีกาที่ หกสามศูนย์สี่ทับสองห้าสามเจ็ด การกระทำเนี่ยมันไม่ใช่การกระทำโดยเจตนาทุจริตเอาของมาขายนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความผิดฐานรับของโจรนะครับจริงๆมีประเด็นที่ข้อต่อสู้ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับขึ้นอยู่กับความผิดในแต่ละข้อหาที่เป็นความผิดมูลฐานแปดมูลฐานนะครับเราสามารถเอามาต่อสู้ได้หมดไม่ได้จำกัดแค่จะต้องสู้ในความผิดฐานรับของโจรเท่านั้นแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องดูรูปคดีด้วยนะครับว่ารูปคดีนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงจำเลยที่หนึ่งที่เป็นคนเอาของมาขายเนี่ยถูกจับได้ไหมหรือหลบหนีไปหรือเขาให้การยังไงหรือเขาไปให้การช่วยกันให้การซัดทอดเราหรือเปล่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องเอามาประกอบเพื่อการต่อสู้คดีแต่อย่าลืมสู้ให้ครบทุกประเด็นดูให้ครบทุกประเด็นนะครับต่อมาคือลักษณะสินค้ามีข้อพิรุธหรือเปล่าแน่นอนในการผิดฐานรับของโจรเนี่ยนะครับข้อพิรุธที่ปรากฏในตัวสินค้าที่เอามาขายเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลจะเอามาใช้ในการประกอบเรื่องการแพ้ชนะคดีซึ่งผมก็เคยได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วว่ารับของโจรหรือซื้อไว้โดยทุจริตเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้จะมาเจาะลึกวิธีการถามค้านนะครับว่าถ้าสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่มีข้อพิรุธมันก็ต้องนำสืบถามค้านให้เห็นชัดเจนนะครับไม่มีร่องรอยการลบขูดต่อเติมไม่มีการทำลายหลักฐานนะครับหรือกรณีเป็นนาฬิกาเป็นกล้องเงี้ยเป็นเลนอย่างเงี้ยทรัพย์สินต่างๆนะครับที่มันมีคู่มือมีใบเสร็จมีกล่องหรือมือถือเนี่ยหน้าจอมันก็เปิดได้ปกติไม่มีการติดล็อกไม่มีการอะไรมีกล่องมาให้ครบแบบเนี้ยมันก็คืออีกพฤติการหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าสภาพของที่เรารับซื้อไว้เนี่ยมันไม่มีพิรุธให้เราสงสัยจริงๆก็เป็นข้อที่เราจะต้องนำสืบหรือถามค้านเข้าไปด้วยเช่นไม่มีข้อพิรุธบ่งชี้มีใบเสร็จมีคู่มือนะครับมีข้อมูลหลักฐานอะไรที่เขามาอธิบายกับเราตอนขายว่าเอ้ยเขาได้มาจากที่นั่นที่นี่ซึ่งมันก็สอดคล้องมีเหตุผลไม่มีหลักฐานอะไรที่เราจะต้องสงสัยในการซื้อสินค้าประเภทนี้โดยมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาเช่น สองศูนย์เก้าห้าทับสองห้าสามศูนย์ อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดของประเภทนั้นคนอื่นเขาไม่มีทางเอามาขายเนี่ยอย่างฎีกานี้เป็นถังน้ำที่มาจากองค์การอาหารโลกเนี่ยนะครับคนธรรมดาไม่มีใครเขามีกันหรอกไอเราไปรับซื้อไว้อย่างนี้ก็ผิดนะครับหรือฎีกาที่ หนึ่งแปดเจ็ดทับสองห้าสี่หนึ่ง ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สองแปดแปดทับสองห้าห้าสี่ ถ้าสินค้ามันมีพิรุธในตัวรู้อยู่แล้วว่าน่าจะเป็นของโจรไปรับมาก็ผิดแต่ถ้าเกิดมันไม่รู้มันไม่มีอะไรที่มันเป็นพิรุธเราก็ต้องนำสืบให้เห็นว่าทำไมเราถึงเชื่อแล้วกล้ารับซื้อมานะครับต่อมาอีกประเด็นหนึ่งตัวผู้ขายก็เป็นอีกปัจจัยเป็นตัวแปรสำคัญที่ศาลจะมาวินิจฉัยว่าคุณมีเจตนารับของโจรหรือเปล่าถ้าสภาพผู้ขายคนเก็บของเก่ามาแต่เอาของมูลค่าสูงๆมาขายเนี่ยเอา ไอโฟน สิบหก มาขายผมอย่างเงี้ยหรือเป็นเด็ก สิบสอง สิบสาม ขวบเอาแหวนเพชรมูลค่าสองล้านบาทมาขายคุณอย่างเงี้ยเพิ่งออกจากคุกมาเฮ้ยมีอะไรมาขายอะไรแบบเนี้ยมันต้องดูพฤติการหรือบริบทของคนที่ขายของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการนำสืบหรือการถามค้านถ้าเกิดเราจะสู้ว่าเราสุจริตเนี่ยเราก็ต้องให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงเชื่อล่ะว่าไอ้คนที่มาขายเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นจริงๆเช่น ถามค้านให้เห็นว่าลักษณะสินค้าที่เอามาขายเนี่ยมันก็สอดคล้องสมกับฐานะของเขาอยู่แล้วนะคนขายนั้นเนี่ยเขาขายของเป็นอาชีพอยู่แล้วเนี่ยเขามี Facebook เนี่ยเออเขามีหน้าร้านเนี่ยเขาขายประเภทนั้นผมก็เชื่อเขาสิหรือของแบบนั้นมันไม่เกินฐานะเขาอ่ะโอ้โหโปรไฟล์เขาเป็นเศรษฐีเขาจะเอาโรเล็กมาขายมันก็ไม่น่าจะแปลกหรือเปล่าเออแต่ถ้าไอ้หนุ่มพนักงานเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ยเอาโรเล็ก Submariner สามแสนมาขายเนี่ยอันนี้อาจจะเริ่มคิดว่าคุณไปเอามาจากไหนยังไงต่อมานะครับคนขายเขามี story มีที่มาประกอบการซื้อขายยังไงเอ๊ะของเนี่ยเขาได้มาจากพ่อมาจากแม่นะพ่อแม่เขาก็เป็นคนมีตังนะอันนี้เขาเอาของแฟนมาขายมีรูปมีลายมีหลักฐานมาให้ดูอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเชื่อเขานะครับคือเขามี story เพราะคนเราเวลาจะซื้อของจากใครเนี่ยเราต้องถาม story อยู่แล้วเฮ้ยพี่ซื้อมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมถึงขายทำไมถึงไม่เก็บไว้แล้วนะครับมันก็ต้องสอบถาม story กันนะครับเราก็ต้องอธิบาย story ที่ว่าทำไมเราถึงเชื่อนะครับหรือเอ้ยก่อนซื้อเนี่ย Facebook เขาก็เป็น Facebook ที่แท้จริงเนี่ยเขาเอามาขายผมทางเฟซเนี่ยดูเฟซก็น่าเชื่อถือเปิดมานานแล้วมีการลงรูปกับของตัวนี้มาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครโต้แย้งคัดค้านเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อถือเขาหรือการซื้อก็มีการประกาศขายอย่างชัดเจนในเฟซเขาอันนี้คือลักษณะที่เอามาประกอบได้ให้เราเห็นแสดงเจตนาสุจริตตัวอย่างเช่นฎีกาที่ หนึ่งเก้าสองแปดทับสองห้าสามสี่ อย่างเงี้ยซื้อสินค้าจากเซลล์ที่ขายสินค้าประเภทนั้นเนี่ยคุณจะไปทะเลาะหรือคุณจะไปอะไรกันกับบริษัทคุณแล้วลักของมาขายผมจะไปรู้ไหมหรือฎีกาที่ แปดแปดหนึ่งหกทับสองห้าหกสาม เนี่ยก็คุณเป็นคนขายทองอยู่แล้วผมก็เป็นร้านรับซื้อทองอ่ะผมซื้อจากคุณเนี่ยจะซื้อจำนวนเยอะมันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่ฎีกาที่ หกเจ็ดเจ็ดหนึ่งทับสองห้าสี่สอง เนี่ยเด็กอายุสิบหกเอาปืนมาขายมาจำนำกับคุณเนี่ยคุณไม่แปลกใจนี้ก็ถือว่าเจตนาคุณไม่ดีนะครับฎีกาที่ สี่สองเจ็ดทับสองห้าสี่หนึ่ง รู้อยู่แล้วว่าคนขายเนี่ยเป็นลูกจ้างเฝ้าบ่อปลาให้เขายังไปรับซื้อปลาเข้ามาคือผิดเต็มๆอยู่แล้วเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องแอบลักมาแน่นอนฎีกาที่ เจ็ดสองศูนย์หกทับสองห้าสี่ศูนย์ น่ะเด็กอายุแค่ประมาณไม่กี่ขวบเนี่ยเอาเหล้ามาขายเด็กมันจะเอามาได้ยังไงถ้ามันไม่ได้ขโมยมาอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องดูนะครับทรัพย์สินเนี่ยเป็นทรัพย์สินมีทะเบียนหรือเปล่าถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนเนี่ยแล้วไม่ตรวจสอบทะเบียนไอ้รถมีทะเบียนรถอย่างเงี้ยก็ไม่ดูเนี่ยศาลก็พิพากษาลงโทษมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นทรัพย์มีทะเบียนแล้วจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยข้อนี้อ้างยากแต่ในทางกลับกันถ้ามันเป็นทรัพย์ที่ไม่มีทะเบียนสร้อยแหวนเงินทองนาฬิกามือถืออย่างเงี้ยคือมันไม่มีป้ายแปะหรือไม่มีหลักฐานต้องจดทะเบียนว่าใครเป็นเจ้าของนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอีกอันนึงที่เราจะมาพิจารณาปัจจัยว่าเราอาจจะไม่รู้นะครับก็เป็นอีกประเด็นนึงสามารถถามค้านได้ตามฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สองแปดแปดทับสองห้าสี่ หนึ่งหนึ่งสามทับสองห้าหกหก เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดทับสองห้าสามแปดไอ้พวกที่มีทะเบียนทั้งหลายเนี่ยถ้าคิดจะสู้ว่าไม่รู้เนี่ยอันนี้เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าไม่มีทะเบียนก็ต้องถามให้ละเอียดว่าเออมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่รู้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับก็คือราคาซื้อขายถ้าซื้อราคาต่ำมากๆเนี่ยก็อาจจะแสดงเจตนาว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นของโจรถ้าเกิดรับซื้อไว้ราคาใกล้เคียงกับราคาท้องตลาดมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราน่าจะมีเจตนาที่ดีไม่รู้ว่าเป็นความผิดฐานรับของโจรเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาถามค้านเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยคุณเข้าใจ ธรรมชาติของผู้เสียหายไว้เลยนะครับผู้เสียหายที่ผมเห็นร้อยทั้งร้อยเนี่ยชอบประเมินราคาเกินความเป็นจริงทั้งนั้นแหละเพื่อให้ดูว่าเรามีเจตนากระทำความผิดยกตัวอย่างให้ฟังเช่นทองคำเนี่ยเขาซื้อไว้บาทละ เจ็ดพัน เมื่อสิบปีที่แล้วปัจจุบันราคา สี่หมื่น เวลาแจ้งความเขาจะบอกว่า value มัน สี่หมื่น ใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยเหตุเกิดมาเมื่อสามปีที่แล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วราคามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือเขาจะเลือกเอาราคาที่สูงที่สุดมาหรือของบางอย่างเนี่ยมูลค่ามันเสื่อมกันตามกาลเวลาโทรศัพท์ iPhone เนี่ยนะครับแน่นอนตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคา สี่ห้าหมื่น แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยราคาอาจจะเหลือหมื่นเดียวแต่เวลามาแจ้งความเขาจะบอกว่า iPhone เขาเนี่ยราคา สี่หมื่น บาทโดยที่ไม่หักลบสภาพไม่หักลบราคาตามมูลค่าตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางอย่างเนี่ยมันกำหนดราคายากเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่ความพอใจขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างพระเครื่องเนี่ยของเก็บสะสมอย่างเงี้ยมันตีมูลค่ายากแต่เขาชอบตีราคาสูงๆบางทีก็ไปประกาศขายราคาเว่อร์ๆแล้วก็เอาราคาเว่อร์ๆนั้นเนี่ยมาบอกว่าเนี่ยคุณรับซื้อราคาต่ำแต่ราคามาตรฐานมันอยู่ตรงไหนล่ะครับไม่ใช่ผู้เสียหายว่าราคายังไงเราก็จะต้องว่าตามนั้นเราจะต้องต่อสู้คดีเรื่องของราคากลางที่แท้จริงให้ได้ประเด็นถามค้านและนำสืบในประเด็นนี้เช่นการที่ผู้เสียหายกำหนดราคาเนี่ยเอามาตรฐานตรงไหนมากำหนดมันเกินความจริงหรือเปล่ามาตรฐานเป็นสากลแค่ไหนเนี่ยมันเชื่อได้แค่ไหนมีผู้เชี่ยวชาญมายืนยันไหมหรือคุณคิดของคุณเองและอีกอย่างเนี่ยสภาพสินค้าคุณเป็นยังไงเนี่ยอายุการใช้งานเป็นยังไงตำหนิเป็นยังไงมันตกรุ่นไปแล้วหรือยังมันหมดประกันไปแล้วหรือยังเออมันมีการขึ้นลงตามปัจจัยของท้องตลาดแบบไหนยังไงไหมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดราคาการตีราคาเราต้องถามค้านต้องนำสืบให้ละเอียดเพื่อวัตถุประสงค์คือให้ราคามันต่ำที่สุดแล้วใกล้เคียงกับที่เราซื้อที่สุดตัวอย่างเช่นฎีกาที่ หนึ่งสองสองหนึ่งทับสองห้าสามสาม เนี่ยนะครับมาบอกว่าราคาจักรยานของตัวเอง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ไม่บอกเลยว่าซื้อมานานแค่ไหนสภาพเก่าใหม่ยังไงเป็นราคาสมควรนะท้องตลาดตอนที่เราซื้อไหมอันนี้ศาลก็ไม่ฟังเรื่องราคาเขาฎีกาที่ หนึ่งเก้าสองแปดทับสองห้าสามสี่ เหมือนกันคุณบอกว่าผมรับซื้อในราคาต่ำแต่ราคาของคุณคุณกำหนดเอาเองคุณจะทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมคุณจะกำหนดคือมันเป็นสินค้าที่ไม่มีราคากลางสินค้าที่คุณกำหนดราคาเอาเองเออแล้วคุณก็บอกว่าผมรับซื้อราคาต่ำแบบนี้ศาลไม่ฟังหรือฎีกาที่ สี่เก้าศูนย์หนึ่งทับสองห้าสามหก มาบอกว่าเฮ้ยกล้องเนี่ยผมรับซื้อไว้ราคาต่ำผมรับซื้อไว้ ห้าพัน แล้วราคาจริงๆต้องหมื่นนึงแต่คือกล้องเนี่ยมันมีคุณไม่นำสืบว่าสภาพมันเป็นยังไงสภาพเนี่ยจริงๆมันเก่าแล้วมันตกรุ่นแล้วเขารับซื้อราคานี้ก็เป็นราคาที่เหมาะสมเนี่ยแบบนี้ศาลก็ถือว่าเขาไม่มีเจตนารับของโจรแต่ถ้าเกิดรู้ราคาอย่าง แปดศูนย์แปดเจ็ดทับสองห้าสาม เนี่ยเขานำสืบชัดเจนว่าคุณรู้ราคาอยู่แล้วราคาเนี่ยจริงๆ เจ็ดแสน คุณรับซื้อไว้ สามแสน เนี่ยนี่คุณผิดเห็นไหมครับว่าไม่ใช่เขาบอกราคายังไงก็เชื่ออย่างนั้นเราต้องต่อสู้นำสืบถามค้านอีกอย่างนึงเป็นประเด็นข้อที่เจ็ดคือเรารับซื้อของเป็นอาชีพหรือเปล่าถ้าเรารับซื้อของเป็นอาชีพเนี่ยมันก็อาจจะฟังได้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็แปลว่าการที่เรารับซื้อของแบบนั้นมันคืออาชีพของเรามันไม่ใช่เรื่องผิดปกติใช่ไหมครับแต่ในข้อเสียก็คือว่าเฮ้ยถ้าเกิดสินค้านั้นมันมีพิรุธมีราคาต่ำเกินสมควรเนี่ยคุณควรจะต้องรู้ข้อพิรุธแต่คนปกติที่ไม่รับซื้อถ้าอยู่ๆมารับซื้อก็ต้องอธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงรับซื้อล่ะเออมันแปลกไหมคุณไม่ได้มีอาชีพรับซื้อของแบบนี้ของแบบนี้คนธรรมดาเขาไม่ซื้อกันคุณมาซื้อได้ยังไง เพราะฉะนั้นอาชีพที่เราทำเนี่ยนะครับว่าเรารับซื้อสินค้าประเภทนั้นไหมก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมาถามค้านกันรวมถึงถ้าเกิดเราไม่มีอาชีพเนี่ยการนำสืบหรือการถามค้านเหตุผลที่เรารับซื้อไว้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับตัวอย่างเช่นเราถามค้านให้เห็นว่าปกติเราก็ต้องรับซื้อสินค้าประเภทนี้อยู่แล้วจะต้องซื้อเยอะมันก็เป็นเรื่องของผมเป็นอาชีพผมผมมีใบอนุญาตให้ซื้อขายของเก่านะครับหรือนำสืบว่าโอเคซื้อมาขายไปมันต้องมีกำไรสิจะให้ผมซื้อเท่ากับราคาท้องตลาดแล้วผมจะไปขายเอากำไรยังไงผมก็ต้องมีการซื้อขายเอากำไรตามสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราไม่ได้รับซื้อของประเภทนั้นเนี่ยทำไมเราถึงต้องซื้อเราอาจจะไม่ได้ช่างกล้องแต่ณวันนั้นเนี่ยเออผมจะมาทำ YouTube พอดีผมอยากได้กล้องเลนส์ยี่สิบสี่ หนึ่งจุดสี่อ่ะมันก็เป็นช่วงที่มีการประกาศขายพอดีผมก็รับซื้ออันนี้ก็เป็นการให้เหตุผลว่าทำไมเราต้องซื้อสินค้าประเภทนั้นณวันเวลานั้นนะครับตัวอย่างเช่น แปดแปดหนึ่งหกทับสองห้าหกสาม เราประกอบอาชีพหลอมทองขายเรารับซื้อทองถึงจะรับซื้อเยอะมันก็ไม่แปลกแต่ฎีกาที่ ห้าสี่สามเก้าทับสองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยคุณรับซื้อพระเนี่ยเอออาชีพคุณคุณต้องดูพระออกแล้วพระแบบนี้พระเก่าราคาสูงคุณมารับซื้อราคาต่ำมากนี่คุณไม่น่าเชื่อถือนะครับหรือฎีกาที่ แปดสี่แปดหนึ่งทับสองห้าสี่สี่ คดีเพชรซาอุเพชรมันมาจากราชวงศ์ซาอุดของประเทศซาอุดิอาระเบียมันเป็นของที่ไม่มีขายในท้องตลาดมูลค่ามันมหาศาลเพชรน้ำงามขนาดเนี้ยคุณต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมันไม่ใช่ของปกติที่ใครเขาจะมาขายกันได้หรือฎีกาที่ ห้าสองแปดทับสองห้าห้าศูนย์ เนี่ยคุณประกอบอาชีพเกี่ยวกับการทำไม้ทำอะไรอยู่แล้วคุณต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้าคนเอาประตูมาขายมันต้องมีวงกบมาด้วยเอามาแต่ประตูไม่มีวงกบเนี่ยแสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นของโจรฎีกาที่ สามสามสามเก้าทับสองห้าห้าสอง เนี่ยซื้อขายรถก็รู้อยู่แล้วรถมันต้องมีทะเบียนนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องพิจารณาเรื่องอาชีพ แล้วก็ความจำเป็นในการซื้อต่อมาข้อที่แปดสถานที่ที่ทำการซื้อขายกันซื้อกันที่ไหนล่ะถ้าไปแอบซื้อกันดึกดึกดื่นดื่นนะครับไปหาสถานที่ลับกันซื้อนี่มันก็น่าสงสัยถ้าเกิดซื้อในตลาดที่มันขายสินค้าประเภทนั้นเนี่ยไปเดินอยู่ที่คลองถมนะครับไปเดินอยู่ที่ตลาดจตุจักรแล้วซื้อต้นไม้ซื้ออะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าหรือการซื้อขายกันในกลุ่ม Facebook โพสต์ประกาศขายกันอยู่ในนั้นอยู่แล้วไม่ได้ไปแอบซื้อกันซื้อกันในวันเวลาปกติหรือเราเปิดหน้าร้านขายของอยู่แล้วเขาเดินเข้ามาขายก็เป็นเรื่องปกติก็เป็นอีกอันนึงที่เราสามารถสามค้านและนำสืบได้นะครับถามค้านให้เห็นว่าเราซื้อในเวลาสถานที่ปกติซื้อทางออนไลน์ซื้อแบบหน้าร้านนะครับไม่มีการแอบรับซื้อเช่นฎีกาที่ เก้าสี่ศูนย์หนึ่งทับสองห้าสามแปด เข้ามาเดินขายในตลาดประกาศขายให้บุคคลทั่วไปรับรู้เลยก็ไม่มีเจตนาหรือฎีกาที่ สี่เจ็ดห้าสามทับสองห้าสามเก้า เนี่ยนะครับเอาเครื่องยนต์มาแอบขายอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ใช่สถานที่ขายเนี่ยอันนี้ก็น่าเชื่อว่ากระทำความผิดฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดหกทับสองห้าสามศูนย์ ซื้อของกลางไว้ที่ตลาดนัดอย่างเงี้ยคือคนมามาตั้งขายทั่วไปเราจะไปรู้ได้ไงอะไรโจรไม่โจรก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ศาลเชื่อว่าเราไม่น่าจะกระทำความผิดต่อมาอย่างที่เก้าหลักเกณฑ์ที่ศาลมาพิจารณาแทบจะทุกคดีเลยนะครับก็คือพฤติการหลังจากที่รับซื้อไปแล้วหลังจากรับซื้อไปแล้วเนี่ยคุณทำยังไงคุณไปเปลี่ยนแปลงสภาพให้คนจำไม่ได้หรือเปล่าคุณพยายามไปยักย้ายถ่ายเทปิดบังให้คนไม่สามารถติดตามได้หรือเปล่าคุณเอาไปแอบเอาไปซ่อนเอาไปเตรียมส่งออกไปเขมรหรือเปล่าหรือคุณเอาไปใช้ปกติเอาไปใช้แบบเปิดเผยเอาไปจอดที่โรงพักเอาไปจอดไว้หน้าบ้านคุณประกาศลงเฟซไว้ไว้เพิ่งซื้อนาฬิกามาใหม่อ่ะมันก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลจะเห็นว่าคุณเนี่ยมีเจตนาที่สุจริตเพราะฉะนั้นประเด็นนำสืบถามค้านก็นำสืบให้เห็นว่านอกจากเราซื้อเปิดเผยเนี่ยเรายังมีการใช้อย่างเปิดเผยไม่มีการเปลี่ยนสภาพ ซึ่งโจรเขาไม่ทำกันตัวอย่างเช่นฎีกาที่ สองห้าสองทับสองห้าสามหก ฎีกาที่ หนึ่งเก้าสามห้าทับสองห้าสี่สาม อันนี้คือเอาไปซ่อนนี่ถือถือว่าผิดแต่ สองห้าสองทับสองห้าสามหก เอามาใช้ไปเปิดเผยศาลก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยไม่น่าจะมีเจตนารับของโจรนะฎีกาที่ เก้าสิบแปดทับสองห้าสามเจ็ด เวลาเจอตำรวจก็ไม่ได้หลบหนีเอาไปจอดอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจเลยแบบเนี้ยถ้ารู้ว่าเป็นของโจรเนี่ยจะเอาไปไว้ตรงนั้นไหมอ่าหรือฎีกาที่ สี่สี่แปดทับสองห้าสี่ศูนย์ พอซื้อมาแล้วก็เอามาตั้งขายต่อโดยเปิดเผยให้ประชาชนทั่วไปเขาเห็นเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นของโจรจะรับไว้แบบนั้นไหมอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ต่อสู้ได้คือพฤติการหลังที่ซื้อมาแล้วเอามาแล้วเนี่ยเอามาทำยังไงต่อมาอย่างที่สิบมีการเก็บหรือทำหลักฐานการรับซื้อไว้ไหมคนที่มันรู้ว่าเป็นของโจรเนี่ยมันจะต้องปิดบังถูกต้องไหมไม่ให้มีการมาตามสืบมาตามเจอได้ว่ามันรับซื้อไว้ในทางกลับกันเนี่ยคนที่เขาสุจริตคนที่เขาทำการค้าเนี่ยคนที่ได้รับใบอนุญาตให้ค้าของเก่าเนี่ยก็ต้องมีการจดบันทึกว่ารับซื้ออะไรจากใครไว้ในราคาเท่าไหร่เมื่อวันไหนเพื่อเป็นหลักฐานทางบัญชีหลักฐานให้คนมาตรวจสอบมีการออกใบเสร็จรับเงินมีการลงหลักฐานชำระเงินมีการเก็บสำเนาบัตรประชาชนเขาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถามค้านหรือนำสืบเราต้องถามค้านด้วยว่าเวลาผมจ่ายเงินเขาเนี่ยผมก็จ่ายเงินโอนนะผมก็เก็บสลิปไว้นะผมก็ทำใบเสร็จไว้นะถ้าผมไม่สุจริตเนี่ยผมไม่ออกใบเสร็จผมไม่ลงทะเบียนไว้หรอกผมเอาเป็นเงินสดก็ได้มีการออกใบเสร็จผมให้คู่ฉบับเขาไปด้วยที่ผมก็มีลงทะเบียนคุมผมก็ลงแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่แสดงถึงความสุจริตแล้วก็สามารถใช้ในการนำสืบต่อสู้ได้เช่นฎีกาที่ แปดแปดหนึ่งหกทับสองห้าหกสาม ฎีกาที่ หกเจ็ดสามทับสองห้าสี่ศูนย์ ฎีกาที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองห้าสามเก้า แล้วก็ฎีกาที่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ทับสองห้าสามหนึ่ง ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณให้ความร่วมมือกับตำรวจไหมถ้าเกิดคุณเจอตำรวจแล้วคุณหนีอันนี้ถือว่าเอ้ยน่าสงสัยแต่ถ้าเกิดคุณเจอตำรวจแล้วก็เอาเฮ้ยคุณมาได้ยังไงตำรวจอ๋อมาตรวจสอบแล้วผมให้ความร่วมมือผมให้ข้อมูลผมให้หลักฐานทุกอย่างผมพาไปเจอคนขายผมพาคนไปเจอคนซื้อต่อมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเราไม่ได้มีเจตนาตั้งแต่แรกก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องนำสืบและถามค้านให้เห็นว่าเฮ้ยเราก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับให้ความร่วมมือกับผู้เสียหายให้ข้อมูลการรับซื้อทั้งหมดให้ข้อมูลการขายต่อทั้งหมดถ้าเกิดเราแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดเราจะไม่ให้ความร่วมมือเราจะแอบเราจะปิดเขาก็ยิ่งตามยากขึ้นแต่เราตั้งใจให้ความร่วมมือตั้งแต่ต้นอันนี้ก็แสดงความสุจริตของเราเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็การไม่แสดงความตกใจหรือหลบหนีเมื่อตำรวจมาเพราะเราสุจริตสรุปอย่างที่ผมพูดถึงทั้งสิบเอ็ดข้อเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยคือปัจจัยที่เราสามารถเอามานำสืบแล้วก็ตั้งประเด็นในการถามค้านในการต่อสู้คดีรับของโจรได้เป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีคดีความประเภทนี้อยู่ไม่ว่าเป็นฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยเนี่ยก็เชื่อว่าท่านจะได้รับประโยชน์ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบก็ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe ช่อง srisunglaw นะครับและอยากให้ผมทำเรื่องไหนๆหรือมีประเด็นที่จะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวอ่านให้ทุกคอมเมนต์ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ